อ่าครับผมสวัสดีอ่า เอฟ ซี แฟนช่องทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะเอายินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศครับผม วันนี้เดินทางมาตามแนวทางปู่ห้าเจ็ดแปดครับผมเนาะอ่าหลังจากงวดที่ผ่านมาเนาะอ่าปู่ฟันโค้งสุดท้ายก็หกสองสองหกพี่น้องเนาะก็ถือว่าอ่าใกล้เฉียดเลยพี่น้องเด้อเนาะสำหรับแนวทางงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนอ่าเดินทางมาแล้วพี่น้องก็ลงให้แน่แล้วล่ะแต่ว่าก็สิมาขอความชัดเจนว่าปู่จะเน้นให้ตัวไหนรอติดตามรับชมรับฟังนำกันครับ
ไปหกล่างอีกมานี่สองมานี่
สองลงสองบ่ปู
ลักสิบมันให้มาเท่าไปนั่นเฮ็ดผิด
อ้าวผิดอ้าวมาเมืองหลักสิบไหม
เลขสังเกตเบิ่งมันไปมันจะไปตารางเลขลอยมาไล่ตอนนี้ว่าหันกับว่าหกเนี่ยไปตารางตัวนี้สี่ก็ไปตาราง
ค่ะ
มันบ่ออกทั้งหกแปดมันบ่ออกมันไปออกหกสาม
หกสาม
อันนี้มันออกที่สี่นี่เอาน้ำกันนี่ตัวนี้เก้าสองกับหกกับสามบวกกันก็เป็นเก้าก็ไม่ได้สามสองก็ไม่ได้สองเสียไปตารางบนดังนั้นเฮ็ดไปเฮ็ดมานั่นบน
เอา
วิ่งหาตัวเดียว
เอาพี่น้องเนาะ
เฮ็ดไปเฮ็ดมาเดี๋ยวจะหา
มาติด ติดตามแนวทางปู่ห้าเจ็ดแปดด้วยกันครับผมงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนได้พี่น้องเด้อ
มาเบิ่งมันบาดนี้มาเบิ่งว่าหาเนี่ยมันไปลักใด
อืม
ปูสิเฮ็ดให้เมืองหา
เอา
ปูสิปักหลักบ่ปู
มันจะไปอยู่หลักใดอะนะ
โอ้
เอา
คือศูนย์สองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่ตัวไปหกกับเจ็ดบน
ครับผม
เลขมันก็เลยไปสี่หก
อ่า
ไปหลักหน่วย
ครับ
สี่หกแล้วก็หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่ก็เคยเห็นอยู่ว่าตัวเอาสองตัวมักศูนย์มันบ่ไปมันไปหนึ่ง
ครับโอ้
คันวิ่งศูนย์กับหนึ่งเรียบร้อยเลยไปบานี้ตัวมันไปนั่นนี่สองตัวไปตัวบนนี่นี่
อ่า ครับ
มันก็มาออกหาหนึ่งซะไปลักหน่วยตัวนี้ก็มาออกสี่หกก็ไปลักหน่วยตัวไปลักหน่วยบานี้ก็หนึ่งออกหาหนึ่งกับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่ตัวเอา
<laughs> อ่า อืม
หกห้า
โอ้มีห้ากับหก
อ่ามาบนหนึ่งตัวมาบนหนึ่งตัว
ครับผมห้ากับหกด้วยพี่น้อง
ศูนย์สอง สองบวกกันดับสองบนไปออกห้าไปออกสี่หกเห็นบ้าง
อืม
สี่หกบวกกัน สี่กับหกบวกกันได้สิบดับศูนย์บนไปออกห้าหนึ่ง
อืม
ห้ากับหนึ่งบวกกัน ได้หกบ่มีเหลือห้าตัวเดียวอยู่หลักหน่วย
ห้าหลักหน่วย
อ่าห้าอยู่หลักหน่วย
เอาพี่น้องห้าหลักหน่วยบนเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ
ห้าอยู่หลักหน่วยบาดนี้ก็ ประกบ ห้าสองห้าแปดเคยเห็นในวงมาได้มันจะได้อยู่ ศูนย์ห้า
ฮะง่ายเลย
สามห้าก็ว่าได้สองห้าก็ว่าได้
อืม
หนึ่งห้า
ห้าหลักหน่วยเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้ ออกไปว่าคัน
ไปได้ปู
สี่ห้า
สี่หากันสิว่า
หกห้าก็บ่ได้ เจ็ดห้า
อืม ห้าหลักหน่วยเด้อพี่น้องเด้อปูเน้นก็คือหามีหากับหกแต่ว่าปูตัดหกออก เนาะเหลือห้าหลักหน่วย
เก้าห้า มีเท่านี้
หืม
ห้าห้า
บ่ได้กลับตรงๆไปเลยหาอยู่หลักหน่วย
ห้าหลักหน่วยไม่ต้องกลับ
คันมันมามันตามสูตรมันนี่ไปหลักหน่วย ไปหนึ่งไปหลักหน่วย
อืม
มานี่ห้ามานี่คันมาคืออยู่หลักหน่วย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ตรงกันมันบอกเนี่ยบอกยากคันมันไปว่าได้ไปจังซี่ไปจังซี่
อ่ะ อืม
ห้าสามก็ว่าได้ห้าหนึ่งหนึ่งห้าก็ออกไปแล้ว
ครับ
ห้าแปดก็ว่าได้สองห้าก็ว่าได้
อืม
คือออก สี่หกหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ตรงกันบ่ออกเนี่ย
อืม
บ่ออกตรงกันมันบ่ออกหนึ่งสี่แปดหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์สามสองเก้าหกเก้าบ่ออก
ครับ อืม
มันก็เลยมาออก ห้าหนึ่ง
อืม
เลขขาดหาเห็นบ่นี่
ครับ
มันออกหาหนึ่งอันนี้คือกันตรงกันบ่ออก
อืม
นั่นเป็นว่านี่ ล่างมานี่เอาร้อยมาไล่เลย
โอ้
ล่างสอง
สองตัวเดียว เลขที่ที่มาติดมันวะนี่
เอา บนวิ่งห้าได้พี่น้องเด้อห้าหลักหน่วยศูนย์ห้าสี่ห้าเจ็ดห้า
แปดสองเนี่ยก็บ่ได้นี่เห็นบ่นี่
เก้าห้าห้าห้า
ตัวลงคลิปไปให้บ้าเท่านั้นมีแปดสองมันตรงกันเห็นบ่นี่แปดสองก็บ่ได้
หืม
บ่ได้แล้วบ่ปู
ถ้ามันไปมันจะมีอยู่
เอา
เบิ่งไว้เด้อพี่น้อง
ของเก่า ยกเลิกพี่น้อง
อืม
อืมมีเท่านี้เด้เลขล่าง
หืม
สี่สี่กับสองสอง
สองหลักหน่วยล่าง
นี่เออสองหลักหน่วยล่างมันมีเท่านี้ดิขัดมันเบิ้ลมันก็เบิ้ลสองสอง
ครับผม
หลักสิบล่างมันที่มีอยู่
อ่า
แปดสี่สองนี่คือเต็มสูตรหลักสิบล่างแปดสี่สอง แปดสองนี่เป็นยากเลขก็ได้ก็คือซื้อลอตเตอรี่บ่ออกมาหันสี่สองมันจะมาน้ำกลนเนี่ยมันมาน้ำกลน
<laughs>
นี่
โอ้
ตัวเก้าตัวนี้ปู
โอ้มีสี่กับ
อืม
สี่สองหก
สองเท่านั้น
เออ
สองเลย
แต่ว่าเลขสองสองเนี่ยเบิ่งใน YouTube
ครับ
มันตรงกันอยู่หลายตำแหน่งอยู่
โอ้สองสอง
อืม
มีคนไล่บ่ปู
อัน มันตรงกันเบิ่งของ
อืมอืม
ย่อมเจียมละ
มีอยู่บ่ปู
มีอาจารย์ใดก็เห็นมันได้คือกัน
เตี้ย
โอ
มีสองสองคือกัน
ห่ว้ยบ่ทันได้เมืองนี่
แต่ว่าแปดสองเนี่ยมันตรงกันนี่เห็นแปดสองมันออกยาก
ออกยาก
อืม โอ้มันตรงกันหลายสูตรอยู่
หกสองบางหันเนี่ยมันก็บ่ออกอีหลีได้หกสองนี่หกสองตรงกันเห็นบ่นี่ออกสี่หกหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่มันบ่ออกหกสองมันไปออก หกสามเห็นบ่
อืม
ครับ
มันตรงกันมันออกยากว่ามันสิไปมันบ่ไป เขามาบอกฝันว่าเลขออกหกสอง
อืม ครับผม
ในความฝันนั่น คนก็มาลักรถทะเบียนก็เก้าสองหนึ่ง
อ่า
หาคนมันเอาหามาเสียบใส่นี่ซะ
เฮ้ย
เออเนาะโอ้เพิ่นว่าหา
คนหาคนมันมาลักมาลักเอารถเด้อ
ครับผม
มีแต่บอกขี่เราขี่เมาว่าซั่นว่า
ผู้ชายหาคนพร้อม
โอ้
เมื่อผู้ชายหาคน
ย
ป๊
เมียนอีหลีเนาะ
ก็เว้าอยู่
าดโถ
ปูเนาะผู้ชายหาคน
คือมันจะเป็นหาศูนย์บ่ศูนย์แห้งแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เว้าอยู่
โอ้
มันเอาหามาเสียบใส่นี่เห็นบ่นี่เก้าสองหนึ่งมันบ่ออกมันไปออกเก้าห้าหนึ่ง
ว่าจะ โอ้
โอ
ยพี่น้องเอ้ย
้เดี๋ยวออกมา
เมียนอีหลีปู
สามตัวตรงๆในตัวไหนขั้นมันเอามาเสียบใส่ตัวนี้
เออผู้ชายหาคน
ฝันมันกับฝันแม่นอยู่มันตีความฝันบ่ได้
อ่า โอ้ เอา
นี่ละ
อืม
โอ้เมียนอีหลีปู
เอาพี่น้องเอ้ยบาดนี่
ผู้ชายหาคนโอ้ยกระสัน
เอาพี่น้องเอ้ยบาดนี่เอาบนเป็นบนล่างเป็นล่างได้อพี่น้องเด้อ
ได้สามตัว
สรุปมาแล้ว
อันบอกเพิ่นว่าให้กันกับกันไว้ซื่อๆดอกอย่าไปกันหลายๆกันเพราะทึ่น
อ่า
นี่ตัวกันไว้ซื่อๆดอก
โอ้ตัวกัน
วันที่สิบหก
อ่า
เดือนสิบเอ็ด ให้กันไว้ซื่อๆ
ครับ
อ่า
แต่ว่าตัวเด่นน่ะมัน
อืม
เด่นตัวนี้ส่วนนี้เป็นตัวกัน
โอ้ ครับ อืม
มันสิบ่มาอีกว่าสี่สี่ปู
เลขบนนั่น
โอ้รถทัวร์เพิ่นมาทำบุญ
เด้อ
เป็นบัตรพุ่นปูว่า
นี่ล่ะเลขบนตัวมันเด่นเหรอ
เอาพี่น้องสรุปมาแล้วครับผมเนาะ
สรุป ค่ะ
เอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องเนาะสำหรับปู่ห้าเจ็ดแปดครับผม
อืม
เนาะบนเป็นบนล่างเป็นล่าง ได้พี่น้องเด้อ บนวิ่งห้าห้าหลักหน่วยล่างวิ่งสองสองหลักหน่วยได้พี่น้องเด้อล่างมีสองเมล็ดครับ ล่างมีสองเมล็ดครับผมเนาะมีสี่สองกับสองสองเท่านั้น
อืม
รีบไปหยิบจับลอตเตอรี่เลย แต่พี่น้องเด้อ
เอาเฮงเฮงรวยรวย
อ่า ใครที่อยู่ใน อ่า
ว่าหันก็ว่าอยู่ว่าเลขมันสิออกอยู่บ่หกกับสี่บวกกันก็ได้สิบมันดับศูนย์แต่เก่ามันก็บ่มีอีเรียมันนี่ก็มันนี่มันบวกกันบัดนี้เอาหลักหน่วยกับหลักสิบบวกกันมันดับหกมันก็เลยเหลือจะหาตัวเดียวสิไปหลักหน่วยน่ะ
อันนี้คือ ชุดจริง อื ม อืม อืม อืมเอาพี่น้องเนาะ
เลขเล่ากัน
มีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะมีแค่นี้
โอ้สองสองแตก
เข้าสองสอง
เนาะจะศูนย์ห้า ห้าห้าเจ็ดห้าชุดเด่นของปูได้พี่น้องเด้อสำหรับล่างก็มีสองคู่สองหางเนาะอันนี้เป็นชุดแท้ได้พี่น้องเด้อเพราะว่าชุดตองวดอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างได้พี่น้องได้อย่าว่ากันเนาะอันนี้ปูคำนวณมาให้ใหม่แล้วเนาะชุดแท้อ่าไม่มีเปลี่ยนแปลงเนาะของปู่ห้าเจ็ดแปดครับผมบนเป็นบนล่างเป็นล่างครับผมฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนครับผมเนาะ
มันสิออกวันหยังละบัดนี้
ขอให้มีโชคมีหมาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อใครเข้ามาติดตาม
วันจันทร์ปู ลาวพัฒนาบ่ปู
เลขรัฐบาล
รับชมรับฟัง
แล้วแต่
นั้นออกวันหยังล่ะ
วันหยังไงไปปู
อ่าพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องให้เป็นแนวทางเด้อ
ก็ได้เบิ่ง วันหยังไงวันที่สิบหก
เนาะสำหรับ
ว่างั้นก็
เลขฝัน
วันที่สิบหกบ่ปู
ก็รอน้ำกันว่าปูจะนิมิตไปเด้อพี่น้องเด้อขอให้มีโชคมีหมานครับผม
หกมาแล้ว มันก็มาฮอด
เพิ่นสิมาม่วน